สวัสดีครับ ร้าน B-Racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี หกสิบสาม ครับผม ก็บอกไปก็มีคนถามทุกวันนะ อยู่ตรงไหนครับพี่ ร้านอยู่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ อัปเดตจากรถนี่หน่อย อ่า ที่บอกว่าเป็นลูก สี่แปด คันละ เจ็ดพัน ได้มาครับ วันนี้อัปเดตโช้คหน้าครับ แล้วก็ชุดอก อกใหม่กับชัยล่างใหม่ อ่า ประมาณนี้ครับ โช้คหน้าเนี่ยทำไมเปลี่ยน เอาของเดิมมาดู ไกด์หยิบของเดิมมาโชว์ลูกค้าเด้ โช้คเดิมอ่ะ มันเป็นยังไงครับ เอามาข้างนึงก็ได้ มันดึงขึ้นดึงลงได้ด้วยนะ มือเปื้อนหน่อยนะเดี๋ยวเขาไปล้าง ดึงขึ้นก่อน ดึงขึ้นได้ด้วยเหรอ เออไง นี่ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดดึงขึ้นดึงลงได้ด้วยนะ ไม่ต้องมีโช้คกันละวันนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ โช้คไม่ตรงรุ่นก็ใส่ฝากระป๋องเบียร์มาพันไว้ครับ นี่ครับ ก็เปลี่ยนดีกว่า ไปล้างมือได้ใช่ไหมหลอกให้กูมาถือโช้คฮะ นี่ ก็เปลี่ยนครับ เพราะว่าวิ่งไม่ได้เลย พอขี่บิดปั๊บยกล้อปั๊บลงพื้นปั๊บหน้าโดนบังโคลนโดนอกเลยพังเละเทะหมดก็เปลี่ยนก็ขี่ได้นิดเดียวครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นโช้คแบบนี้ดีกว่า ก็ตรงรุ่นครับ โช้คไซส์โช้คไซส์กลางเนี่ยทรง บี จี เอ็ม เนี่ย มันสามารถใส่ยาง แปดสิบ เก้าสิบ แล้วมันไม่ติดอกครับ อ่า ใส่ยาง แปดสิบ เก้าสิบ แล้วมันไม่ติดอก เห็นไหม ทุกคลิปมีสาระเสมอ แต่อยู่ที่ว่าใครดูจบใครดูถึงตอนไหนแค่นั้นเองครับ ก็ทุกอย่างที่ใส่ให้มีเหตุผลครับ อือฮึ ทำไมไม่ใส่โช้คสั้นละช่าง ก็มันติด มันติดอกไงเพื่อนเอ้ย เพื่อนก็ต้องเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางอีกอะไรประมาณนี้มันแล้วแต่คนชอบนะ ว่าชอบทรงไหน วันนี้จริงๆจะติดเครื่องคันนี้ให้ดู แต่พอดีว่าเมื่อกี้ไป test มาแล้วรอบหนึ่งก็บิด มันดีนะ ก็ยกล้อได้อยู่นะ ก็บิด พอบิดเต็มคันเร่งปั๊บเนี่ยรถสะดุดเลยครับ ดืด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 เหมือนมีคนดึงหน้าดึงหลังดึงหน้าดึงหลังเลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็ อ่า มั่นใจเลยที่ว่าเป็นที่อย่างเดียวเลย เลย เลยขอดู เพราะว่าเห็น เห็นสาย สายไดสตาร์ทเนี่ย ดูดิ เนี่ย แม่งอย่างกับสายแบบหนวดกุ้งอ่ะ ไม่ได้ครับ ไดสตาร์ท ถ้าเกิด คือพูดง่ายๆว่าสรุปเลยแล้วกัน คือมัดไฟครับ มัดไฟจีนอีกแล้วครับท่าน อ่าฮะ มัดไฟจีนนะมันใส่ไม่ได้ครับ มันอาจจะสตาร์ทติดได้แต่มันสะดุด มันไม่สมบูรณ์ เออ ก็สายไฟมันเล็กก็หมดอ่ะ ทองแดงมันน้อยมั้ง ผมว่าอย่างนี้นะ ก็ดูดิ เนี่ยดู ดูกาวก็ดิ กาวนี่คือนิ่มแบบ นิ่มปล่อย ใครเคยซื้อ ใครเคยมีจะรู้ เออ ถ้าใครไม่เคยมีก็ไม่ต้องซื้อครับ มันใช้ไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู อ่า ไหนวะ ออกมาดิ นี่นี่นี่ อ่ะ เนี่ย มัดไฟอันหนึ่ง ดู นี่ครับ เนี่ย สายไดสตาร์ทดูดิ โคตรแข็งเลย คือหนา หนาแข็ง สายกาวก็นี่ เส้นใหญ่เบิ่มแล้วดูเด็ หนวดกุ้งอ่ะใครเอาหนวดกุ้งมาให้เล่นกันเนี่ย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 วางข้างกันดูเดี๋ยว นะพ่อกับลูก มาเอามาทำไมเออ อ้าวนี่มัดไฟไม่เสียนี่หว่าแล้วกูมาวางหน้าร้านทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หายเออเอออะไรของเราวะเนี่ย ก็มัดไฟจีนเหมือนเดิมครับคือ ราคามันไล่กันนะครับอือหือไม่ต่างกันไม่ไม่ไม่ทำให้จนลงแน่นอนเรื่องมัดไฟเนี่ยถ้าเป็นไปได้ซื้อมัดไฟมือสองนะครับ มัดไฟเนี่ย อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะบอกว่า มัดไฟเนี่ยมันไม่เคยเสีย นะ เออ ถ้าถ้าเกิดขดลวดไม่ขาดไม่เป็นรอยมันไม่เคยเสียแต่ถ้าเกิด ใครจะซวยจริงๆได้มาจังหวะว่ามัดอ่ามัดไฟชาร์จมัดคอยแสงเสียก็ซวยไปครับแต่ว่าไม่ค่อยครับคือมองด้วยตาเปล่าถ้าเกิดมัดไฟมันอยู่ครบอ่ะมันไม่มีทางเสียพูดง่ายๆอ่า มือสองซื้อได้ครับผมก็ซื้อมือสองมาขายครับ สั่งมาทีนึงเป็นสิบยี่สิบอันก็แป๊บเดียวหมดเพราะว่าขายได้อย่างนี้ดีกว่าครับอือฮึถูกหรือแพงก็เลือกร้านเอาตามสะดวกแต่ว่าใหม่จีนไม่สะดวกเลยครับ ไม่คุ้มที่เสียเวลาดูดิแต่ถ้าเกิดถอดไม่เป็นถอด ถอดจันฟงจันไฟอะไรไม่เป็นเดี๋ยวแม่งก็นั่นอีกครับ ริมจันฟงจันไฟเสียก็เป็นภาระอีกประมาณนั้นนะครับก็ คลิปนี้ เรื่องนี้เลยเรื่องเดียวเลยคือว่ามัดไฟห้ามเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันอีกทีนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูเร่งดีครับเร่งดีแต่ว่าสะดุดในตอนปลายเดี๋ยวไว้ให้สมบูรณ์เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวลงคลิปไปอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ